เมื่อความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้สอนอะไรฉัน โดยคารายอ ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ฉันเพิ่งย่างเข้าอายุ สามสิบ ฉันมักจะคิดมาตลอดว่าอายุเท่านี้ฉันควรจะได้แต่งงานแล้ว ในช่วง เก้า ปีที่ผ่านมา ฉันล้มเหลวในความสัมพันธ์ถึงสองครั้ง ซึ่งเกิดจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด และการตัดสินใจที่ผิดพลาด แม้ว่าประสบการณ์เหล่านั้นอาจเทียบไม่ได้กับของคนอื่น แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่แสนเจ็บปวด ส่งผลต่อสภาพจิตใจของฉัน และส่งผลต่อมุมมองความรักของฉันอยู่พักหนึ่ง แต่ด้วยพระคุณของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้มุมมองความรักของฉันแตกสลายไปโดยสิ้นเชิง ปัจจุบันฉันมีแฟนและยังคงเป็นคนสนับสนุนความรักอยู่ พอฉันเริ่มโตขึ้น แนวคิดเรื่องความรักของฉันก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย หนังสือชีวิตคู่ของคริสเตียน คำแนะนำจากผู้ใหญ่ และบทเรียนจากความสัมพันธ์ของคู่อื่น การที่ได้เห็นว่าพี่ชายทั้งสองคนของฉันจัดการกับความสัมพันธ์อย่างไร มันขัดเกลามุมมองความรักของฉัน และทำให้ฉันเห็นว่าสิ่งใดที่ควรทำเพื่อให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปได้ เมื่อถึงเวลาเข้ามหาวิทยาลัย ฉันรู้สึกว่าตนเองพร้อมที่จะเริ่มมีความสัมพันธ์ ฉันเรียนในโรงเรียนหญิงล้วนมาโดยตลอดจนถึงมหาวิทยาลัย ฉันจึงอยากเจอคนที่ใช่ ไม่ใช่แค่หลงไปกับแนวคิดของการตกหลุมรัก ความรักครั้งแรก พระเจ้าอยู่ด้วยตั้งแต่แรกเริ่ม สำหรับฉัน มันมีบางสิ่งที่เกี่ยวกับการแต่งงานกับรักแรกของคุณ มันอาจเกิดจากความคิดในอุดมคติที่ว่า ตราบใดที่ฉันทำในสิ่งที่ถูกต้อง ความสัมพันธ์ของฉันก็จะเป็นไปดังที่ฉันคาดหวัง ฉันตกลงคบกับเพื่อนสนิทตอนที่ฉันอยู่ปีสองของมหาวิทยาลัย เรารู้จักกันผ่านกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยและโบสถ์ หลังจากนั้นไม่นานก็ไม่มีวันไหนที่เราไม่ได้คุยกัน ฉันถูกดึงดูดด้วยความเป็นคนเปิดเผยของเขา และมีความสุข เวลาที่เราได้วางแผนงานสัมมนาอีสเตอร์ร่วมกัน ความสัมพันธ์ของเราช่วยให้เราเชื่อมต่อกันได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น และพวกเราต่างก็ถูกใจกันอย่างง่ายดาย น่าเสียดาย ที่เขากำลังจะเรียนจบและวางแผนกลับไปหางานที่บ้านเกิดของตัวเอง นั่นคือตอนที่เราตัดสินใจที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกัน และทำให้สิ่งต่างๆชัดเจนมากขึ้น เราเริ่มเข้าสู่ความสัมพันธ์ระยะไกล ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นด้วยดี จนกระทั่งฉันเรียนจบ การตัดสินใจที่จะให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปได้ ฉันต้องย้ายไปอยู่อีกซีกโลกเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับเขา แม้ว่าครอบครัวและเพื่อนๆของฉันไม่ค่อยปลื้มใจกับการตัดสินใจของฉันเท่าไหร่นัก แต่สุดท้ายพวกเขาก็สนับสนุนการตัดสินใจของฉันอยู่ดี เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนหนึ่งปีต่อมา ทุกสิ่งเปลี่ยนไปอย่างมาก รากฐานของความมั่นคงที่ฉันคิดว่าเรามีนั้น ได้ถูกทดสอบและสั่นคลอนไป เขากลายเป็นคนเงียบขรึมและดูไม่สนใจที่จะมาเจอเพื่อนๆของฉัน เขาหยุดไปโบสถ์และเขาไม่สามารถหาโบสถ์ที่เหมาะสมได้ เขาไม่รักษาสัญญาที่จะมาเยี่ยมฉันบ่อยๆ สุดท้ายจบลงด้วยการที่ฉันเป็นคนไปหาเขาเป็นส่วนใหญ่ แม้ว่าเพื่อนๆและครอบครัวของฉันไม่สนับสนุนให้ทำเช่นนั้นก็ตาม เมื่อถึงเวลา ฉันรู้แล้วว่าทุกอย่างไม่เหมือนเดิม คำเตือนในอดีตมากมายจากครอบครัวและเพื่อนๆเริ่มปรากฏขึ้นมา แต่ฉันยังคงตัดสินใจที่จะยึดมั่นและพยายามหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่ฉันไม่รู้ตัวว่าฉันค่อยๆถูกคนอื่นเข้ามาแทนที่ จากนั้นฉันก็ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาอีกเลย แม้ว่าฉันจะรู้สึกเจ็บปวด แต่ประสบการณ์นี้ก็ได้สอนบทเรียนอันล้ำค่า รวมถึงการจัดการความคาดหวัง และหัดที่จะรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น ฉันได้รับการปลอบโยนด้วยความมั่นใจว่า พระเจ้าทรงเดินไปกับฉัน ปกป้องฉัน และมีแผนการที่ดีสำหรับฉัน พระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบแปด ความรักครั้งที่สอง เรียนรู้ที่จะยอมจำนนต่อพระเจ้า ฉันโสดไปอีกสักพักหลังจากนั้น ฉันมีเวลารับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ ฉันไปเข้าร่วมขับร้องเพลงประสานเสียง และรับใช้ในพันธกิจต่างๆ ฉันได้พบกับมิตรภาพมากมาย ในขณะที่ยังเปิดโอกาสพบปะผู้คน อย่างไรก็ตาม คนโสดในโบสถ์ฉันเริ่มเหลือน้อยลง และฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องหาวิธีอื่นๆที่จะเอาตัวเองออกไป ตอนนั้นเอง การหาคู่ออนไลน์กำลังเป็นที่นิยม ฉันเลยรีบเข้าไปสมัครตั้งค่าโปรไฟล์อย่างรวดเร็ว จากนั้นฉันก็ตั้งตารอให้ฝ่ายชายเริ่มบทสนทนา และหลังจากนั้นไม่นาน ฉันตกลงที่จะนัดพบหนึ่งในนั้น เขาผ่าน checklist ทั้งหมดของฉัน เขาเป็นคริสเตียน รับใช้ในโบสถ์ มีจิตใจเมตตา เราต่างก็ถูกใจกันอย่างรวดเร็ว ฉันใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ที่จะตกลงเป็นแฟนกับเขา โลกทั้งใบสดใสเป็นสีชมพูไปสักพัก แต่หลังจากนั้นไม่นานความจริงก็ปรากฏ เรื่องโกหกถูกขุดคุ้ย ฉันกับเขาทะเลาะกัน เขาให้เหตุผลว่าทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะปกป้องและรักฉัน แม้ฉันจะรู้ว่าพฤติกรรมของเขาดูขัดต่อความหมายของความรักในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อที่ สี่ถึงเจ็ด ฉันพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะยื้อเขาไว้ แม้ว่าเขาขอห่างกับฉันถึงสองรอบแล้วก็ตาม ฉันยังไร้เดียงสา และตั้งใจที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไป มันเป็นความพยายามต่อสู้กับอารมณ์ ฉันต่อสู้กับความรู้สึกผิด ความว่างเปล่า และความรู้สึกหมดรัก ก่อนที่ฉันจะรู้ตัว ความสัมพันธ์ของพวกเราก็ค่อยๆแย่ลง เราต่างมีความสัมพันธ์ในรูปแบบเรียกร้องซึ่งกันและกัน แทนที่จะมอบให้ต่อกันด้วยความรัก คำแนะนำและคำอธิษฐานจากครอบครัวและเพื่อนๆ รวมถึงการที่ฉันติดสนิทกับพระเจ้า ทำให้ฉันตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ได้ในที่สุด จากเหตุการณ์ทั้งหมด พระเจ้าทรงเรียกให้ฉันเข้าใกล้พระองค์มาโดยตลอด พระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่แปด จากนี้ไป ฉันรู้ว่าฉันควรใช้ประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเพื่อการตัดสินใจที่ดีขึ้นในอนาคต แสวงหาพระเจ้าและรอคอยพระองค์แทนที่จะรีบเร่งในแผนการของตัวเอง เพื่อที่จะชัดเจนเกี่ยวกับจุดประสงค์ของการแต่งงาน ฉันควรรู้ว่าทำไมฉันถึงอยากแต่งงาน ก่อนที่จะไปค้นหาว่าฉันจะแต่งงานกับใคร หนทางเดียวที่จะไปข้างหน้าได้คือ การยอมจำนนทั้งหมดต่อพระเจ้าโดยการอธิษฐาน และเชื่อวางใจว่าทุกสิ่งจะสวยงามในเวลาของพระองค์ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามข้อที่สิบเอ็ด จากนั้นเป็นต้นมา คำอธิษฐานของฉันก็เปลี่ยนไป ฉันอธิษฐานหาเพื่อนร่วมชีวิตที่สามารถเดินทางไปกับฉันได้ในสามด้าน ด้านแรกคือ การเรียนรู้เกี่ยวกับความรักของพระเจ้า และแสดงความรักของพระองค์ในแบบที่พระองค์ประสงค์ให้เราเป็น ด้านสองคือ ร่วมกันรับใช้อย่างสัตย์ซื่อด้วยทักษะและของประทานจากพระเจ้าที่มอบให้แก่เรา และด้านสุดท้ายคือ การสร้างครอบครัวเพื่อรับใช้พระองค์และอาณาจักรของพระองค์ ดังนั้นชีวิตของเราจะเป็นเหมือนภาพวาดที่สวยงามของพระคริสต์และคริสตจักรของพระองค์ ฉันมอบความต้องการภายในใจของฉันแก่พระเจ้า และอธิษฐานให้พระองค์ปกป้องฉันจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด ความรักครั้งที่สามจนถึงตอนนี้ วางใจให้พระเจ้านำทาง เพื่อนสนิทและแฟนของเพื่อนเป็นแม่สื่อแนะนำให้ฉันรู้จักแฟนคนปัจจุบันของฉัน ซึ่งเขารู้จักเพื่อนฉันมาสิบสามปี ฉันเชื่อในคำแนะนำของเธอ เมื่อเพื่อนฉันและแฟนได้เล่าเรื่องหัวใจของเขาที่มีต่อพระเจ้าให้ฉันฟัง และเรื่องราวที่เขาต้องเผชิญกับโรคมะเร็ง มันทำให้ฉันประทับใจอย่างมาก เป็นเวลากว่าหนึ่งปีแล้ว ที่เขาและฉันเป็นแฟนกัน เราสัมผัสถึงความงดงามของพระเจ้าในทุกย่างก้าวของชีวิตร่วมกัน ยังมีอะไรอีกมากมายที่เราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่จนถึงตอนนี้ เขาเป็นคนที่มีคุณสมบัติและความสนใจที่ฉันมองหา นอกจากนี้เรายังมีเป้าหมายคล้ายๆกัน และมีกลุ่มเพื่อนๆที่ช่วยกันสนับสนุนและอธิษฐานเผื่อพวกเรา ซึ่งเป็นสองอย่างที่ขาดหายไปในความสัมพันธ์สองครั้งก่อนหน้านี้ ข้อพระคัมภีร์ที่เราใช้เสริมสร้างชีวิตร่วมกันมาจากพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่สามสิบสาม แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ เมื่อมองย้อนกลับไปในการเดินทางที่ผ่านมา ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับคำแนะนำอันชาญฉลาดที่ได้รับระหว่างการเดินทาง ตั้งแต่ตัวอย่างคู่รักที่อยู่ในทางของพระเจ้า และคำเตือนจากพระคัมภีร์ว่า ความรักเป็นเรื่องของการทุ่มเทเสียสละและเอาใจใส่ แม้ว่าฉันเคยมีประสบการณ์ล้มเหลวในความสัมพันธ์หลายครั้ง ฉันก็ยังไม่ยอมแพ้ให้กับความรัก เพราะฉันรู้ว่าพระเจ้าจะอยู่เคียงข้างฉัน ตราบใดที่ฉันซื่อสัตย์กับพระองค์และแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อน มองย้อนกลับไปฉันเห็นว่าพระเจ้าอนุญาตให้ฉันผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไป เพื่อที่ฉันจะรู้จักได้ใกล้ชิดกับความรักและความจริงของพระองค์มากยิ่งขึ้น เพื่อได้สัมผัสว่าพระองค์ทรงปลอบโยน เยียวยา แนะแนวทาง รักและยังคงรักฉันได้อย่างไร เพื่อให้รู้ว่าคุณค่าของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีความสัมพันธ์หรือคนอื่นมากไปกว่าพระองค์ หรือแรงผลักดันในชีวิตฉันไม่ได้เกี่ยวกับการมีความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จ แต่เป็นการรู้จักพระเจ้าผู้ทรงดูแลชีวิตของฉัน แม้ว่าแฟนคนปัจจุบันของฉันอาจไม่ได้เป็นสามีในอนาคต หรือถ้าความรักในชีวิตสมรสของฉันจะกลายเป็นเรื่องยากและไม่เป็นไปตามที่ฉันคาดหวัง ฉันรู้ว่าฉันอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้เปี่ยมไปด้วยความรัก ผู้ที่รู้ดีที่สุดว่าอะไรเหมาะสมที่สุดสำหรับฉัน